ข่าวในวันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบบิ๊กตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกรณีของการฟอกเงินส่วยเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับว่าความคืบหน้าของสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลที่มีการตรวจสอบและก็พยายามแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.แล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.คุณผู้ชมต้องครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งคู่โดนเด้งเข้าไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีโดยเป็นคำสั่งของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับคำถามที่เกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือคณะกรรมการชุดพิเศษที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาการตรวจสอบณปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับในขณะที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ยังไม่หยุดนะครับเดินสายรายวันวันนี้ไปที่ไหนเห็นบอกว่าพยายามจะไปทวงถามความคืบหน้าที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้พูดคุยกับทนายตั้มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นเราไปกันที่สโมสรราชพฤกษ์ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้มีความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับที่แต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการคนสำคัญก็คือนายฉัตรชัยพรหมเลิศนายชาติพงษ์จีรพันธ์และพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะครับมีผู้เข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมการตั้งแต่ช่วงเช้านะครับนำวัตถุพยานและก็หลักฐานทั้งการทุจริตของพลตำรวจเอกที่ถูกกล่าวหามามอบให้กับคณะกรรมการเช่นเดียวกัน การซื้อขายทองคำน้ำหนักกว่า 16,000 บาทการซื้อขายพระที่อ้างค่าในหน้ากว่า 13 ล้านหลักฐานการซื้อปืนอีกจำนวนกว่า 200 กระบอกนะครับนอกจากนี้ผู้ให้ข้อมูลยังกล่าวถึงกรณีที่ทนายตั้มไปกล่าวหาพลตำรวจเอกคนหนึ่งและภรรยานะครับว่ามีเส้นเงินเกี่ยวกับเว็บพนันนั้นได้มีการตรวจสอบไปยังธนาคารที่เกี่ยวข้อง2แห่งนะครับแล้วก็มีเอกสารยืนยันจากธนาคารถึงบัญชีของทั้งสองนะครับว่าไม่มีหน่วยงานรัฐใดเข้าถึงข้อมูลบัญชีของลูกค้าธนาคารตั้งแต่ปี 2562 ดังนั้นการที่ทนายตั้มนำมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนถือว่ามีความน่าสงสัยว่าได้เส้นทางการเงินมาจากบุคคลใดกระทำขึ้นมาเองหรือไม่อย่างไรนอกจากนี้ถ้าหากข้อมูลจากธนาคารหลุดออกไปจริงธนาคารต้องเป็นผู้รับผิดชอบว่าเกิดการรั่วไหลของข้อมูลออกไปได้อย่างไรแต่เชื่อนะครับว่าทั้งสองธนาคารคงไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นเพราะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเนื่องจากผิดกฎหมายทั้ง PDPA และกฎหมายการละเมิดสิทธินะครับวันเดียวกันนี้พันตำรวจเอกกฤษณพงศ์กัญจชัยกิจรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับได้ไปยื่นเอกสารร้องเรียน 36 หน้าถึงคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้งขึ้นมานะครับมีใจความโดยรวมของหนังสือร้องเรียนนะครับระบุถึงพฤติกรรมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่เคยถูกร้องเรียนตรวจสอบในปปช.และก็เรื่องราวทั้งหมดมีข้อยุติไปแล้วว่าไม่มีมูลแต่พันตำรวจเอกกฤษณพงษ์ชี้ว่ามีพยานหลักฐานใหม่นะครับที่ปปช.สามารถดำเนินการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนดังกล่าวได้นอกจากนั้นยังมีการกล่าวหาอดีตกรรมการปปช.คนหนึ่งที่พันตำรวจเอกกฤษณพงษ์มองว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมและก็มีส่วนช่วยเหลือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในคดีต่างๆที่ถูกร้องเรียนในคณะกรรมการปปช.อีกด้วยนะครับนี่เป็นความคืบหน้านะครับของการตรวจสอบโดยคณะกรรมการชุดพิเศษที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นมา